สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราในเดือนนี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆถ้ามาทำนายทีหลังก็สามารถที่จะมาฟังคลิปย้อนหลังได้นะคะ คือเพราะว่าอันนี้คือเดือนนี้ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นเดือนกุมภาหรือเดือนอะไร ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะคะมาดูคลิปวันไหนเดือนไหนเท่านั้นเองค่ะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 และใบที่ 4 ค่ะ ค่ะแล้วเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคะ ค่ะในส่วนของใบที่ 1 ไพ่บอกว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องหนี้สินเรื่องการเงินหรือความรักต่างๆ ก็คือเคลียร์ได้หมด ใบที่2นะคะอันนี้เริ่มละใบที่2ไพ่บอกว่าคุณอาจจะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของแบบ1เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ได้ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเด็กก็ได้ แนะนำถ้าใครเลือกใบที่2ให้ทำบุญทำทานนิดนึงนะคะ ให้กับพวกเด็กก็ได้หรือคนยากไร้คนจนก็ได้ค่ะ เป็นการเสริมดวงนิดนึงค่ะในส่วนของใบที่3ที่ใครเลือกโอ้โหเรียกว่าเป็นช่วงของการที่ว่าคุณอาจจะขาดอิสระก็ได้นะ อาจจะถูกควบคุมจากคนอื่นก็ได้ แต่ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณอยู่ได้ไหม ก็ยังอยู่ได้นะคะ คือคนที่ควบคุมมันก็เหมือนว่าคุณพร้อมที่จะเต็มใจอะพร้อมที่จะให้เขาดูแล พร้อมที่จะให้เขาเหมือนกับปกป้องก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะใบที่4ค่ะ โอ้โห เป็นช่วงเวลาของการมีเงินมีทองเลยค่ะ หรือการที่คุณทำบุญทำทานจะส่งผลให้คุณมีโชค มีลาภ มีวาสนาที่ดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกันมากๆนะคะ ไม่แน่ใจเลือกใบไหนกันบ้าง ก็ทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ ก็ฝากในส่วนของเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะ เพิ่งรับดูดวงเริ่มต้น 59 บาท สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ